ในวันนี้พี่เจฟลีสร้างบังเกอร์ป้องกันปีศาจแห่งท้องทะเลลึก Hear Me Out Sea Monster เข้ามาจับพี่เจฟลีกินเป็นอาหารมาดูกันว่าบังเกอร์ชนิดไหนสามารถป้องกันปีศาจแห่งท้องทะเลลึกได้บ้าง ช่วยกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่เจฟลีหน่อยนะ แล้วไปดูกันเลย และนี่ก็คือที่หลบภัยแรกของพี่เจฟลีหรือว่าบังเกอร์นั่นเองว้าวเดี๋ยวนะ มันจะป้องกันได้จริงไหมเอ่ย โอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เอ่ยทำไมบังเกอร์พี่เจฟลีมันทำจากต้นไม้นี่นาเดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยละกัน เข้าไปไงเอ่ยฮึบเฮ้ยพวกเรา มันจะมาแล้วจะปีศาจระวังตัวด้วยอ๋อเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในบังเกอร์ก่อน ที่หลบภัยมันปลอดภัยไหมเอ่ย เอ้ยเข้าไปไม่ได้อะขอวาร์ปเข้ามาเลยละกันนะครับ ข้างในนี้มีอะไรบ้างเอ่ย เอ๊ะ ตรงนี้มีปุ่มด้วยนะครับกดหน่อยละกันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับบังเกอร์ของเรา <laughs> พี่กอดโอ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะแล้วก็ปิดแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดไฟอยู่ตรงนี้โอเค แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ตรงนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะมาดูกันนะครับว่าบังเกอร์แรกของพี่เจฟลีจะสามารถป้องกันพวกปีศาจท้องทะเลลึกได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยพวกเรานั่นไงฉันเจอแล้วน่าจะเป็นลูกๆของพวกมันแน่เลยตัวเล็กๆแบบนี้ไปจัดการอะไรดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนมีใครเจออะไรบางอย่างอยู่ข้างนอกครับเดี๋ยวจริงๆด้วยมาแล้วนี่ก็คือลูกของเจ้าปลาดาวกลายพันธุ์นี่นะมาดูกันนะครับว่าเจ้าลูกปลาดาวจะสามารถเข้ามากินพี่เจฟลีในบังเกอร์นี้ได้หรือไม่ 3 2 1 let's go พวกเรามันมาแล้วเจ้าลูกปลาดาวยิงมันยิงมาจะให้มันเข้ามาในบังเกอร์ของพวกเราโอ้กำลังมาแล้วครับทุกคนตอนนี้ฮ่าฮ่าฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยพวกเรามันมาแล้วจะช่วยด้วยมันจะเข้ามาแล้วนี่ไง มาดิฉันจะกินแกเจ้ามนุษย์นี่แน่จริง เดี๋ยวพี่จะไปอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวบ้าไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ไอ้เจ้าปลาดาวมันเข้าไปในบังเกอร์แทนพี่เจฟลีแล้วฉันจะกินแกมาเนี่ย มาตรงนี้ช่วยกันยิงแล้วเนี่ยยิง มันยังเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ช่วยกันยิงแล้วนี่แน่มานี่โอ้ยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนะ บังเกอร์แรกของพี่เจฟลีโอ้ยไม่รอดครับมันเข้าไปข้างในแทนพี่เจฟลีเลยอะไรวะเนี่ยนี่แน่ บังเกอร์ถัดมาว้าวบังเกอร์นี้ดูใหญ่แล้วก็ปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคนเอ้ยข้างในมีผู้คนด้วยนะเฮ้ยเข้ามาแล้วตอนนี้ไอ้เจ้าปีศาจแห่งท้องทะเลลึกมันกำลังจะขึ้นมากินพวกเราแล้วเข้ามาหลบภัยอยู่ที่บังเกอร์ของพวกเราก่อนโอเคเลยบังเกอร์นี้ก็ทำจากปูนแล้วก็ก้อนหินครับทุกคนจืบโอ้ข้างใน ดูแคบนะครับแต่ว่าน่าจะปลอดภัย เฮ้ยบ้าไปแล้วมันกำลังจะขึ้นมาเพราะว่าพวกเราไปจัดการลูกของพวกมันไงเดี๋ยวมาหรือยังเอ่ยยังไม่มาครับตอนนี้พวกแกบังอาจมาทำลูกๆของพวกฉันพวกแกไม่รอดแน่ฉันจะเข้าไปกินพวกแกเองไอ้พวกมนุษย์ มันมาแล้วโอ้โหนี่เลยครับมันมาแล้วเพียบเลยรอบนี้เป็นตัวใหญ่แน่เลยนะครับโอ้โห ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวมาเพียบเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพวกเราจะต้องรอดอยู่ข้างในนี้ห้ามออกไปเด็ดขาดมาดูกันนะครับว่าบังเกอร์นี้จะสามารถป้องกันเจ้าปีศาจปลาดาวกลายพันธุ์ร่างยักษ์ได้หรือไม่ 3 2 1 Let's go เข้าไปกินพวกมันพวกเราบังอาจมาทำลูกๆของพวกฉันพวกแกไม่รอดแน่ฮ่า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 มาเน่ออกมาเน่ฉันจะกินพวกแก โอ้ยพวกมันเพียบเลยนะครับทุกคนอย่าออกไปนะถ้าออกไปแล้วก็พวกเราถูกจับกินแน่เลยเอ้ยพวกมันอยู่ข้างนอกเพียบเลยครับตอนนี้นี่ไงเจอแล้วพี่เจฟจะต้องออกไปต่อสู้กับพวกมันหน่อยละกันโอเคไปเลยฮ่ามาเน่งับ เนี่ยจริงโอ้ยโอ้ยมันจะกินพี่เจฟเลยเนี่ยจริงโอ้ยจริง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  น้อยแน่ เรียบร้อยโอ้ย เดี๋ยวนะโอ้ร่างของมันยืดยาวเลยนะครับสรุปแล้วบังเกอร์นี้สามารถป้องกันเจ้าปีศาจปลาดาวกลายพันธุ์ได้เจ บังเกอร์ถัดมาบังเกอร์นี่อูดูเหมือนว่าทำจากไม้หรือเปล่าครับเดี๋ยวแต่ว่ารอบนี้มันมาแล้วโอ้ยมันคือลูกๆของเจ้า Hear Me Out Sea Monster ครับเป็นปีศาจที่มีตาสามตามันมาแล้วก็ไปข้างในตรวจเลยเดี๋ยวข้างในนี่เฮ้ยฉันไม่รู้ว่าฉันจะรอดออกจากเกาะแห่งนี้ได้หรือเปล่านะฉันรอวันนั้นอยู่ข้างในนี้มีทั้งหมด2คนนะครับโอ้ยนั่งชิวๆเลยเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนะเพื่อนเราติดอยู่ที่เกาะแห่งนี้ก็นานหลาย20 ปีแล้วข้างในบังเกอร์นี้แล้วก็มีตุ๊กตาของเล่นด้วยนะครับโอ้ยยังมีทีวีมาดูหรอเนี่ยถือว่าบังเกอร์นี้สบายสุดๆเลยนะครับทุกคนมีทีวีให้ดูมีรูปภาพด้วยนะครับรูปภาพไข่ละเนี่ยไม่คุ้นเลยแล้วก็มีคุณลุงมีไอ้เจ้าตัวนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับโอเคตอนนี้มันมาแล้วนะครับลูกๆของเจ้าปีศาจเอ้ยเดี๋ยวเปิดอ๋อเปิดหน้าต่างตรงนี้นี่เลยนะครับก็คือลูกๆของเจ้า Hear Me Out Sea Monster มันมาแล้วพวกเราได้เวลาเข้าไปจับพวกมนุษย์กินเป็นอาหารแล้วพวกแกไม่รอดแน่ <laughs> เข้าไปโจมตีได้เลย มาดูกันนะครับว่าเจ้าลูกๆของ Hear Me Out Sea Monster จะสามารถเข้ามากินพี่เจฟลีอยู่ในบังเกอร์แห่งนี้ได้ไหมเอ่ย 3 2 1 let's go เข้าไปจับไอ้พวกมนุษย์กินให้หมดเลย <laughs> มานี่ไอ้เจ้ามนุษย์ พวกแกไม่มีทางที่จะหนีออกจากทะเลของพวกฉันได้หรอก แกไม่รอดแน่ มันมาแล้ว โอ้โห เยอะเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูเหมือนว่ามันสามารถเข้ามาในบังเกอร์ของพี่เจฟลีได้ เข้าไปข้างในเลยพวกเรานี่แน่ มาแน่ <laughs> พวกแกไม่รอดแน่ไม่นะ ช่วยฉันด้วยเอ้ยไม่เดี๋ยวข้างในนี้มีระเบิดนี่นะไม่ ใหญ่นะมันจะกินฉันแล้ว โอ้ยเพียบเลยเนี่ยจริง มันเข้ามาแล้ว วิ่งด่วนเลยโอ้โห พวกมันสามารถเข้ามาในบังเกอร์แห่งนี้ได้นะครับแสดงว่าไม่ปลอดภัยเข้าไปอีกรอบหนึ่งพี่เจฟเจอระเบิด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  นี่แน่ยิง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 โอ้ย ไม่นะ แกมาทำฉันฉันจะฟ้อง พ่อของฉัน โอ้ยเรียบร้อยครับบังเกอร์แห่งนี้ไม่ปลอดภัยครับทุกคน โอ้ยพวกมันสามารถเข้ามากินพี่เจฟลีได้ บังเกอร์ถัดมา ว้าว บังเกอร์นี้เป็นบังเกอร์ที่ปิดมิดชิดเลยนะครับทุกคนจะต้องปลอดภัยแน่เลย แล้วก็มีผู้คนเพียบเลยนะครับ เฮ้ยพวกเราเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวไอ้เจ้าปีศาจมันจะออกมาแล้ว ดูเหมือนว่าที่เกาะแห่งนี้ไม่ใช่เกาะปกติแล้ว โอ้มีผู้คนอยู่ด้านบนบังเกอร์ด้วยนะครับ เข้าไปข้างในเลย เดี๋ยวฉันจะอยู่ด้านบน รักษาความปลอดภัยตรงนี้เอง ได้เลยครับ ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย เอ๊ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตอนนี้พวกเราจะต้องเข้ามาในหลุมหลบภัยซะก่อน เพราะว่ามีปีศาจทะเลลึกมันกำลังจะขึ้นมาแล้ว ข้างในนี้เอ้ยนี่คืออะไรเอ่ยโอ้โห มันเหมือนกับอะไรบางอย่างที่กำลังทดลองครับทุกคน ว้าว ใช่แน่เลยนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ นี่คือสวิตช์อะไรเอ่ยอ่ะ เปิดหน่อยละกัน เป็นเปิดปิดไฟนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปิดเปิดประตู ส่วนข้างนอกตรงนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าสร้างเสร็จหรือยัง โอเค เดี๋ยวลองปิดประตูหน่อยละกันฮึบ ใช่ไหมเอ่ยอะจึ๊บ โอเค ปิดประตูสิ <laughs> ประตูปิดไม่ได้ ปิดหน่อย นี่แน่ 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 ปิดแล้ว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  โอเค เข้ามาข้างในเลยนะครับ น้อยแน่ ใครมันบังอาจมาทำลูกๆของฉันวันนี้ พวกแกใช่ไหมไอ้พวกมนุษย์บังอาจมาทำลูกๆของฉัน เฮ้ยพวกเรา เข้าไปจับไอ้พวกมนุษย์ที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ กินพวกมันให้หมดเลย พวกเรา พวกมันมากันแล้ว โอ้โห ตัวยังใหญ่ไปเลย เฮ้ยพวกเราเตรียมรับมือได้เลย ไอ้เจ้าปีศาจสามตา มันขึ้นมาจากทะเลแล้ว เตรียมจัดการมันได้เลยพวกเรา ดูเหมือนว่าด้านบนส่งสัญญาณมาแล้วครับว่าไอ้เจ้าปีศาจแห่งท้องทะเลลึกมันออกมาแล้วมาดูกันนะครับว่าพวกมันจะสามารถเข้ามากินพี่เจฟลีอยู่ในบังเกอร์แห่งนี้ได้หรือไม่ 3 2 1 let's go พวกเราจัดการมันได้เลยมันมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกบังอาจมาทำลูกๆของฉันเข้าไปจับพวกมันกินเลยนี่แน่ไม่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย มันสามารถเข้ามาโจมตีพี่เจฟลีอยู่ในบังเกอร์แห่งนี้ได้ครับโอ้ยฮ่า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 เป็นไงล่ะเจ้ามาดูโอ้ยสวยแล้วเดี๋ยวงั้นพี่เจฟลีจะต้องเอาระเบิดไปจัดการกับมันครับเจอมาแล้วอยู่ตรงนี้พวกเรานี่ระเบิดที่พี่เจฟลีซ่อนไว้ครับมันมาแล้ว แกไม่รอดเลย ระเบิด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  เสียพร้อมนี่แน่เอาระเบิดไปกินเลยแล้วก็จับจอลงไป นี่แน่ ไม่ มันบ้าอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห มองไม่เห็นเลยนะครับทุกคนเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยโคตรแรงเลยนะครับโอ้โหนี่เดี๋ยวมองไม่เห็นเลยจะอยู่ไหมมันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหพวกปลายักษ์โจ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ยถือว่าโหดมากๆเลยนะครับร่างยักษ์พวกนี้ นี่แน่บังอาจมาทำลูกๆของฉันบังเกอร์ถัดมาว้าวดูแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยครับทุกคนแล้วก็มีหน่วยทหารรักษาความปลอดภัยผมจะรักษาความปลอดภัยกับหัวหน้าเองครับเชิญเข้าไปข้างในได้เลยครับหัวหน้าโอเค เข้ามาข้างในหน่อยสิเปิดประตูหน่อยเปิดไงเอ่ยมาแล้วเดี๋ยวประตูเปิดยากนี่ไอ้ประตูมันดีดขึ้นมา เข้ามาข้างในเลยนะครับแล้วก็มีสองคนอยู่ข้างใน ไม่นะ ครอบครัวของฉันถูกไอ้เจ้าปีศาจมันกินไปหมดแล้วตอนนี้น่าจะเป็นผู้ที่รอดชีวิตแน่เลยนะครับทุกคนแต่ว่าบังเกอร์แห่งนี้ก็ดูแข็งแรงมากๆปิดหน่อยละกันปิดหน่อยนี่เรียบร้อยนะครับทุกคน หัวหน้าครับมันมาแล้วไอ้เจ้าปีศาจร่างยักษ์ใหญ่มันมาอีกแล้วครับหัวหน้า เดี๋ยวนะเหมือนด้านบนส่งสัญญาณแล้วครับว่ามันมาแล้วเดี๋ยวเปิดประตูทางนี้ได้ไหมเอ่ยไม่ได้ครับแต่ว่าพี่เจฟลีมองเห็นของมันอยู่นะครับนิดนึงหัวมันอยู่ตรงนี้มันคือเจ้า Hear Me Out Sea Monster อีกแล้วมาดูกันนะครับว่าปีศาจ Hear Me Out Sea Monster จะสามารถเข้ามากินพี่เจฟลีในบังเกอร์แห่งนี้ได้หรือไม่ 3 2 1 let's go ได้เวลาขึ้นไปจับไอ้พวกมนุษย์กินเป็นอาหารอีกครั้งพวกแกไม่รอดแน่มันมาแล้วครับหัวหน้าพวกเรายิงมัน โอ้ยไม่โอ้ยมันมาโจมตีพี่เจฟลีอยู่ข้างในบังเกอร์ได้ครับ ฮ่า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  เรียบร้อยเนื้อของพวกนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหดูเหมือนว่าบังเกอร์ยังไม่สามารถป้องกันพี่เจฟลีได้นะครับเดี๋ยวมาเกิดไหนเอ่ยตอนนี้เดี๋ยวพี่เจฟลีใช้ปืนไปจัดการมันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ยมานี่เฮ้ย เจอมาแล้วพวกเราอยู่ที่ ยิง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 นี่แน่ นอเนี่ย นี่แน่ยิงมาดิโอ้โห มันโหดมากๆเลยนะครับ ไม่นะแกบังอาจมาตามครอบครัวของฉันไอ้เจ้าบัวดูฉันจะกินแก มาแล้ว นี่แน่ ฮ่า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 โอ้โห พี่เจฟลีไม่รอดอีกแล้วครับมันโหดเกิน บังเกอร์ในรอบนี้ว้าวเป็นสีเดียวกับพื้นเลยนะครับทุกคนโอ้โห เป็นบังเกอร์พรางตัวนะครับมองแบบว่าไม่ค่อยออกเลยนะครับถ้ามองมุมสูงแล้วก็มีผู้คนที่อยู่ด้านบนนะครับเพื่อที่จะป้องกันพี่เจฟลีนั่นเอง
เชิญเข้าไปข้างในนะครับหัวหน้าเดี๋ยวผมจะรอจัดการไปอยู่ตรงนี้เองไอ้พวกปีศาจใต้ทะเลลึก
ขอเข้ามาสำรวจข้างในหน่อยละกันเดี๋ยวติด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 โอ้ข้างในก็มี2คนอยู่ข้างในนี้นะครับทุกคนตรงนี้คือ ปิดเปิดไฟนะครับ
หวัดดีพ่อหนุ่มเฮ้ยตอนนี้ไอ้เจ้าปีศาจมันพยายามจะกินฉันโทษทีละกันฉันสามารถเข้ามาหลบในบังเกอร์แห่งนี้ได้แล้วมันก็ไม่สามารถเข้ามากินฉันได้อีกเลย
เอ๊ะแสดงว่าจะต้องปลอดภัยแน่เลยแล้วตรงนี้คือปุ่มอะไรเอ่ยโอ้มีกล้องวงจรด้วยโอ้โหโคตรดีเลยตรงนี้ก็จะเป็นกล้องวงจรครับนี่คือ อ๋อเดี๋ยวสามารถหมุนได้ด้วยครับทุกคนเฮ้ยดีเลยนะเนี่ยนี่ไงสามารถหมุนกล้องวงจรได้นะครับเดี๋ยวพี่เจฟรีหมุนไปด้านหน้าตรงไหนคือด้านหน้าเอ่ยโอ้ยไม่แน่ใจนะครับ
หัวหน้าครับพวกมันมาแล้วไอ้เจ้าปีศาจมันขึ้นมาจากทะเลแล้วเฮ้ยพวกเราเตรียมจัดการมันได้เลยจะให้พวกมันรอดไปได้
เอ๊ะข้างนอกส่งสัญญาณแล้วนะครับทุกคนว่ามันมาแล้วอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงนี่ไงจะเจอแล้วรอบนี้เป็นเจ้า hand sea monster นี่นะโอ้โห เดี๋ยวตรงนี้มีไหมเอ่ยมันมาแล้วครับทุกคนนี่ไงนี่ไงโอ้มารอบทิศทางเลยนะครับโอ้เดี๋ยวขอออกไปดูหน่อยละกันมันตัวใหญ่ขนาดไหน เอ๊ะรอบนี้ตัวของมันไม่ค่อยใหญ่นะครับน่าจะเป็นลูกๆของเจ้า hand sea monster แน่เลยโอเคครับทุกคนมาดูกันว่าฐานทัพแห่งนี้หรือว่าบังเกอร์แห่งนี้จะสามารถป้องกันเจ้า hand sea monster ตัวเล็กได้หรือไม่ 3 2 1 let's go
ได้เวลาจับพวกมนุษย์กินเป็นอาหารแล้วพวกเราเข้าไปจับกินให้หมดเลย พวกเรามันมาแล้วยิงมันมาแล้วโอ้โหมันวิ่งเร็วมากเลยครับหัวหน้านี่แน่ยิงยิงยิงมันมาแล้วฮ่าฮ่าโอ้ยสะเทือนเลยแผ่นดินสั่นเลยครับทุกคนตอนนี้ฮ่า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 นี่แน่ฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยเฮ้ยนี่แน่อะไรวะเนี่ยนี่เอาพี่ฉันไปกินฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวดูเหมือนว่า เหมือนมันไม่สามารถเข้ามาข้างในนี้ได้ครับทุกคนตอนนี้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฉันเข้าไปไม่ได้เอ้ยออกมาเดี๋ยวนี้นะฉันจะกินพวกแก
เอ๊ะมันไม่สามารถเข้ามาในบังเกอร์แห่งนี้ได้ครับทุกคนว้าวแสดงว่าบังเกอร์แห่งนี้ปลอดภัยโอเคโอเคฮึบพี่จะออกไปแล้ว มันอยู่ไหนวะเนี่ยวิ่งเดี๋ยววิ่ง
มาเน่
นี่นะจิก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 โอ้โห ไม่สามารถจัดการได้เลยครับทุกคนนี่นะจริง มันไม่เป็นไรครับทุกคน
ออกมาดีฉันจะกินพวกแก
พี่เจฟลีจะต้องเปลี่ยนปืนด่วนเลยโอ้ยนี่นะจิกจิกจิก
เฮ้ยออกมาเน่
นี่นะจิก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 เป็นไงเอ่ยเรียบร้อยเจ ดูเหมือนว่าเจ้า hand sea monster ไม่สามารถเข้ามาในบ้านหรือว่าบังเกอร์แห่งนี้ของพี่เจฟลีได้ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับแต่ก็มีผู้ที่ไม่รอดเหมือนกัน บังเกอร์ถัดมาว้าวบังเกอร์นี้เป็นบังเกอร์คล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะครับทุกคนโอเคดูเหมือนว่าน่าจะปลอดภัยแน่เลยนะครับแล้วก็มีลูกน้องมาเฝ้าอยู่ด้านบนอีกแล้วครับทุกคน
เข้าไปข้างในเลยครับหัวหน้าไอ้พวกปีศาจใต้ทะเลลึกพวกแกมาแล้วก็ฉันจะยิงให้ไส้แตกไปเลย
โอ้ยโอเค แล้วพี่เจฟลิเข้าไปข้างในเลยกันส่วนข้างในนี้แล้วก็มีผู้คนนี่นะ
หวัดดีพ่อหนุ่มเข้ามาข้างในแล้วก่อนที่ไอ้เจ้าปีศาจมันจะเข้ามากินตอนนี้ไอ้เจ้าปีศาจมันออกอาละวาดหนักแล้ว
โอ้ข้างในบังเกอร์แห่งนี้มีของอุปกรณ์พร้อมที่จะอยู่อาศัยเลยครับทุกคนมีนาฬิกามีกรอบรูปเอ้ยมีน้ำอัดลมด้วยนี่นะใครเป็นคนกินเอ่ยส่วนตรงนี้น่าจะเป็นที่นอนใช่ไหมเอ่ยมองไม่เห็นนะครับแต่ก็สามารถอยู่ได้เลยนะครับในบังเกอร์นี้เปิดไฟหน่อยฮึบนี่เปิดไฟให้ได้ด้วย
ใครมันบังอาจมาถามลูกๆของฉันวันนี้ ฉันกลับมาแล้วกลับมาล้างแค้นให้กับลูกๆของฉันเองไอ้พวกมนุษย์จะต้องถูกจับกิน ไอ้พวกปีศาจใต้ทะเลลึกมันโผล่มาแล้วครับหัวหน้าตัวของมันใหญ่มากๆเลยบ้าไปแล้วทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ล่ะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เอ๊ะข้างนอกส่งสัญญาณมาแล้วครับว่าไอ้พวกปีศาจใต้ทะเลลึกพวกมันมาแล้วขอดูหน่อยซิว่าใครมาเอ่ยรอบนี้โอ้โหอีกแล้วก็จะเป็นเจ้า hand sea monster ครับแต่ว่าเป็นร่างยักษ์ใหญ่โอ้ยตัวโคตรใหญ่ไปเลย
เข้าไปข้างในเลยครับหัวหน้าเดี๋ยวพวกผมจะป้องกันเอง
โอเค รอบนี้มาดูกันนะครับว่าเจ้าปีศาจ hand sea monster ตัวยักษ์ใหญ่จะสามารถเข้ามาในบังเกอร์ของพี่เจฟลีได้ไหมเอ่ยปิดประตูก่อนเดี๋ยวทำไมปิดประตูไม่ได้เอ่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยสวยแล้วปิดประตูไม่ได้ครับอ่ะมาดูกันว่าพวกมันจะสามารถโจมตีพี่เจฟลีได้หรือไม่ 3 2 1 let's go
ฉันจะมาล้างแค้นให้กับลูกๆของพวกฉัน พวกแกจะต้องเป็นอาหารของฉันฮ่าฮ่า
พวกเรามันมาแล้วยิง
มันมาในนี่แน่เอาพิษพวกฉันไปกินฮ่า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 พวกแกไม่รอดแน่ไอ้เจ้ามนุษย์
ไม่โอ้ยพี่เจฟลีถูกพิษของมานะครับโอ้โหแล้วก็มีทหารที่อยู่ข้างใน
ไม่นะ
ไม่รอดเหมือนกันโอ้ยพวกมันโหดเกินไปแล้วครับทุกคนโอ้ยอยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ยมาใน
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว จริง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 นี่นะ
เฮ้ยแกบังอาจมาทำลูกฉัน
จริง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 
น้อยแน่เจ้ามนุษย์บังอาจ
นี่แน่เรียบร้อยโอ้ยบังเกอร์แห่งนี้ของพี่เจฟลีไม่ปลอดภัยครับไม่สามารถป้องกันเจ้า hand sea monster ร่างยักษ์ใหญ่ได้เลย บังเกอร์ถัดมา เดี๋ยวโอ้โหรอบนี้พวกปีศาจท้องทะเลลึกขึ้นมากันเพียบเลย
พวกแกบังอาจมาทำครอบครัวของฉันได้เวลาที่พวกฉันจะมาเอาคืนแล้ว
โอ้ยเยอะเลยนะครับทุกคนมีเจ้า we swam too far the ocean ด้วยนะครับแล้วก็อีกเยอะเลยโอ้ยน่าจะมาครบหมดเลยแน่เลยนะครับทุกคน
เข้าไปข้างในเลยพวกเราเข้าไปหลบข้างในก่อน
นี่ก็คือเป็นบังเกอร์นะครับแต่ว่าดูแข็งแรงมากๆเลยนะครับรอบนี้ว้าวมีเยอะแยะมากมายหลายห้องเลยนะครับทุกคนโอ้เป็นห้องควบคุมเพียบเลยแล้วก็มีห้องครัวด้วยโอ้โหดูไม่ธรรมดาเลยครับทุกคนมาดูกันว่าบังเกอร์แห่งนี้นะครับจะปลอดภัยไหมเอ่ย3 2 1 let's go
ได้เวลาเข้าไปจับไอ้พวกมนุษย์กินเป็นอาหารล้างแค้นให้กับครอบครัว sea monster ของพวกเรา นี่แน่มาแน่มามันมาแล้วพวกเรายิงมันฮ่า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  บังอาจมาก
โอ้ยดูเหมือนว่าบังเกอร์แห่งนี้ยังไม่ปลอดภัยยังไม่สามารถป้องกันเจ้าปีศาจท้องทะเลลึกพวกนี้ได้นะครับพี่เจฟลียังไม่รอดเลย
เอ๊ะมันอยู่ไหนวันนี้ฉันได้กลิ่นของมันเจอแล้ว
มันจะมาแล้วพี่เจฟลีจะต้องไปเอาระเบิดก่อนระเบิดระเบิดระเบิดโอเคโอเคโอเคนี่คือระเบิดยักษ์ที่พี่เจฟลีเตรียมไว้ครับทุกคนโอ้โหเป็นระเบิดใหญ่มากๆเลยพวกแกไม่รอดเอ้ยมันจะมาแล้วโอเคเอาไว้ตรงนี้ อะจืบโอเค เตรียมพร้อมไปเลยใช้งานฮึบ ไปเลยระเบิดยั
กนี่นะมา
โอ้โห ระเบิดแรงมากกระตุกเลยนะครับทุกคนโคตรแรง แรงมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้คอพี่เจฟลีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับโอ้โหมันแรงเกินไปแล้วโอ้โหโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กับพี่เจฟลีด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้กับพี่เจฟลีถึง1 ล้าน sub เร็วๆหน่อยนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย